กูว่าละกลิ่นเหม็นเปรี้ยวมาแต่ไกลเลย
ที่นี่มันที่ไหนนะ
โอ้
ฉันทำไมไม่เข้าใจถึงเรื่องราว
มึงมาทำอะไรไอ้เตี้ย
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้งอกยืนขวางกูทำไมเนี่ย
แม่คำพูดคำจาดูห้าวมากเลยนะมึงอะ
ยืนรถนี่มีปัญหาอะไรฮะ
โดนถังแก๊สกูหน่อยเป็นไงกูหมายถึงถังดับเพลิง
บ่นอีกบ่นเข้าไป แน่แน่แน่คิดว่าจะทำอะไรได้โอ้ประหลัดขิก
เออ ไอ้เหี้ยยัดเค มึงก็สะท้อนเก่งเกินเอาไปอีกอัน
ดึงมาอีกแล้ว เฮ้ โอ้ไม่ได้แดกอืม
โอ้
อะโธ <laughs> ชิว
มึงอย่าเปรี้ยวให้มากมึงอย่าเปรี้ยวให้มากมึงโดนนี่มึงโดนนี่
อะไร อะไร
หินถล่มตกใส่หัว
ขอพรหรือไง ให้พรกับผีหืมหล่นลงมาซะเกือบทับหัวละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงมีมุกเกณฑ์ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
พี่ไอ้งอกเนี่ย มา จะเล่นมุกอะไรก็ว่ามาไอ้งอก เดี๋ยวก็ซัดให้หน้าอยู่เลยจะแดกเหล้าก็เดินเข้าไปไม่ได้ขวางทาง
ปากมึงนี่เปรี้ยวจริงๆเลยนะเหมือนส้นตีนกูเลยมึงมีสามนิ้วมึงติ้วให้เมียยังไงวะนี่ไอ้สัตว์
โอ้โห
เฮ้ย
พ่อเป็นการไฟฟ้าเหรอนี่ดู
โอ้โหแม่งสะท้อนได้ด้วย
อืมสะเทือนเป็นไง
แม่งมึงเรียนมาจากไม่รู้ดันปะเนี่ย
เล่นอีกเล่นอีกเล่นอีกไม่รู้เรื่องละไม่รู้เรื่องละ
ไอสัตว์พลังหมดเลย
อ่อนแอนะ
ดูดแม่งสักเกี้ยงเลยมึงเนี่ย
นี่ดูดเลยดูดดูดงับเขาให้อืมขอบคุณสำหรับอาหาร
คิดว่ามึงเท่มากเลยวะ ต่อจากนี้ไปกูจะไม่ไว้หน้ามึงอีกต่อไปแล้วนายเขียวเฮ้ย กูจะเอา lightsaber แดงๆกับกูยัดตูดมึง มึงจะได้รู้สึกแสบดากเหมือนกู แสดงว่ากูเคยยัดตูดตัวเองใช่ไหม
แน่อีงอกแหมจะสู้จะสู้ เข้ามาเลย
เฮ้ย
รออยู่
เข้ามาดิ
มา
โอ้ย
อาโช
โอ้เฮ้ยเออเฮ้ยมามึงมาไอ้เตี้ยคิดว่ามึงพิ้วมากอะมึงโดดสูงมันยิงเจ้าเลยนะไอ้สัตว์ไอ้ตัวเตี้ยแค่นี้เอ้ยเออกูเนี่ยเออ
อืมอืมฟันเข้าไปหมุนเป็นเฮอริเคนเลยนี่นี่นี่เก่งกว่าเยอะเนี่ย ตัวเตี้ยแต่เก่งนะ
ไอ้เหี้ยงอกขึ้นแล้วมึงเนี่ย
ใจใหญ่เคยดูไหมนีโม่
เฮ้ยเออเออไม่ต้องห้าวอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าอย่าโดดมึงอย่าโดด
ปลาจิ๋วแต่หัวใจโตโต อื อ อือหือครับครับ
กูเวียนหัว
ตัวเขียวชื่อโยดาแต่อาเจียวโตโต
เฮ้ย เฮ้ยเฮียมไปไหนเนี่ยไอสัตว์วิ่งโอ้โหโดดเป็นกระตากระโตนเฮ้ยกระแตนเออ
อืมเหยียบหน้าเขาให้ไว้วับวับ วับกระโดดทำไมไม่รู้
โอ้โห กูเหนื่อยแล้ว
อืม หมุนเป็นเฮอริเคนอีกรอบเลย
พอแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อจะต้านพลังกับข้าเหรอไอ้หน
ไอู้เหี้ยพูดแบบนี้ได้ไงวะ
มันจะเร็วไปร้อยปี
โดนแน่โดนแต่กูทับคอแน่สัตว์
ไอ้เดี๋ยวกูเกี่ยวอะไร
โอบีวัน
โอ้ยละ
กูนอนอยู่อีก
เออกูไปไล่เหี้ยกูหนีดีกว่า
ไอ้นี่เล่นขี้โกงเฮ้ยชอบพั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 บเออเออ
อ้าวมันจะตกใส่หัวกูแล้วโอ้ย
เออไม่โดนไม่ทับหรอกนี่
อ้า
สูบพลังมา อื
อ่ามันค้างหมดละ
มเออค่อยๆนะ
อะไรวะกูต้องทำไงต่อ
อื
อ้าวมันลอยไปแล้ว
มนี่ ออกไป
กูยอมแล้วกูหนีละ
ควายเครียดอะไรเดียวเดียวกูนั่งนอนอยู่จะเฮ้ยกูนอนต่อแหละ
ลงได้ เว้ย หิวเหล้าเว้ย
ไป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 เร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยกูเล่นเซตโลมาก่อนไอ้ควายกูขับยานเป็น
เฮ้ยน้ำมันรถลงไปได้
ไล่กูไม่ทันหรอกไอ้พวกโง่ เฮ้ยชิวอ่ะเหี้ยยิงก็ไม่โดนไอ้สัตว์ให้ลูกน้องขับเรือให้ด้วยเนี่ยเท่ปะล่ะ ฟ้า ฟ้าให้ส่งมา ให้เธอมีใจ
อืมเรียกไม้เท้ามาก่อนไอ้ชับพับ ลืมไปปวดหลัง
เอ๊ะอะไรว่าคุณกำลังจะนอนแน่ เอ้ยเออเตือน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 
โอ้ ยค่อยๆเดิน
เอ้ย
ค่อยๆเดินเข้าไป
เร็ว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 
มาทีหลังกูวิ่งก่อนกูหน้าตั้งเลย
ทำมาเรียบครับ
เออจบเถอะ